รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรเนี่ยไตเติ้ลทำอะไรเนี่ยไม่สอนเหรอวันนี้ หรือว่าจะอู้ จะหนีจะเบี้ยวจะไม่สอนพี่อีกแล้ว
ใจเย็นๆ ไม่อู้
ไม่อู้แล้วสอนไหม
สอนสิคะ
สอนก็ทักทายคุณผู้ชมก่อน
โอเคขอโทษนะคะ 안녕하세요
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกาหลีมีศัพท์
รายการสอนภาษาเกาหลี
กับสองซี้น่ารักน่ารักค่ะ
มาเรียนพุ่มอ่อนค่ะ
ไตเติ้ลวริษฐาค่ะ
อ่ะไหนสอนบอกจะสอนสอนอะไรเห็นหยิบของอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
ก็เห็นถือของมาแบบเนี้ยวันเนี้ยจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับห้องน้ำไง
อ๋อ ใจหายแวบนึกว่าไม่สอน
สอนแล้วพี่อะจะเรียนไหมหรือว่าจะอู้
เรียน ไม่อู้ไม่อู้พี่ตั้งใจพร้อมเรียน
โอเค ได้ได้ได้มาอ่ะงั้นคำแรกคำว่าห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยภาษาเกาหลีก็คือคำว่า화장실
화장실
화장실
คำนี้ได้ยินบ่อย
อ่ะเดี๋ยวลองให้คุณผู้ชมพูดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ화장실
ลองดูนะคะ
화장실 ตอนท้ายอย่าลืมม้วนลิ้นนิดนึง
เพราะว่าลงท้ายด้วยลอลิงนะคะ
โอเค ต่อไปก็คือการอาบน้ำ
การอาบน้ำ
อาบน้ำนะคะแบบนี้เลย
เอาทับศัพท์ได้ไหม
ทับศัพท์
ทับศัพท์อีกแล้ว
ทับศัพท์
ทับศัพท์เป็นคำว่าอะไรเอ่ย
샤워
อ๋อมาจาก shower ภาษาอังกฤษ
ใช่
แต่เราเปลี่ยนสำเนียงเป็นสำเนียงเกาหลีว่า shower
샤워
ออกเสียงพร้อมกันนะคะ พร้อมกันนะคะคุณผู้ชม
샤워
shower มันเหมือนชอช้างยอยักษ์สระอาเลยเนาะ
ใช่ มันจะมีควบกล้ำนิดนึง
shower
ซึ่งแบบถ้าเราจะบอกว่าเราอาบน้ำเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า shower hair
shower hair พี่สงสัยมีอาบน้ำแล้วอ่ะฝักบัวเรียกอะไรเอ่ย
คล้ายๆกันเปลี่ยนคำลงท้าย ฝักบัวเนี่ยภาษาเกาหลีก็คือคำว่า 샤워기
ชาวอกิ
ชาวอกิ
ชาวอกิ น่ารักจังเลยอ่ะ ฟังดูแบบนุบนิบ
นุ่มนิบ
น่ารักแบบอันเล็กๆ ชาวอกิ ฝักบัวแล้ว โถส้วมเราจะหันซ้ายมาเจอโถส้วมเรียกว่าอะไรเอ่ย
โอเค โถส้วมนะคะภาษาเกาหลีก็คือคำว่าพยอนกิ
พยอนกิ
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 ถูกต้องค่ะ
เป็นคำควบกล้ำต้องออกลากเสียงด้วยเนาะต้องให้มันควบกันใช่ไหม
คำแรกใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็จะแบบพยอนพยอนพยอนกิ
พยอน ต่อไปค่ะ อันนี้เลยเห็นแล้วสงสัยผ้าขนหนู
ขนหนู ผ้าขนหนูเนี่ยคือคำว่าสู้ก่อน
สู้ก่อน
สู้ก่อน
สู้ก่อน ผ้าขนหนู
ทุกคนลองพูดพร้อมกันดีกว่า สู้ก่อน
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 สุดยอดต่อไปอีกอันหนึ่งที่พกมา กระจก
กระจก
ต้องมี acting ก่อนนิดนึงด้วยนะ
อยากถืออะพี่ขอถือมาได้ไหมมันดูสวยงามแบบ
อ๋อได้
โอเค
สุดยอด
เรียกว่าอะไรเอ่ย
กระจกเนี่ยภาษาเกาหลีคือคำว่าคอเวย
คออุ่น ใช่ไหม
คอแบบ
คอแบบไม่ต้องคออ๋อคอแบบคอเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องควบกล้ำคอเลย
คอ ไม่มีควบกล้ำนะคะ
คออุ่น
ข้ออุ่ย
คออุ่นคำนี้ก็ได้ยินในเพลงบ่อยๆใช่ไหมชอบได้ยินคำว่าคออุ่น
ข้ออุ่ย ใช่
อืม
แล้วก็มันจะใช้แบบว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ก็กระจกแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ เขาจะใช้แบบคออุลาคออุลา
คออุลา
คออุลา
กระจกวิเศษ
ต่อไป อีกคำหนึ่งที่เราน่าจะแบบได้ใช้
โลชั่นเหรอจ๊ะ
สบู่
อ๋อสบู่
สบู่
สบู่อ๋อสบู่เห็นรูปสะเพลินเลยนึกว่าโลชั่น
สบู่ แบบเราเบาๆกับผิวไง
เบาๆกับผิว
เบาๆกับผิวค่อยๆสบู่เนี่ยภาษาเกาหลีคือคำว่าพี่หนู
สบู่เรียกว่ายังไง พี่หนู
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 อ๋อโอเค
พอพานเลยเนาะเสียงพอพานเนาะพี่หนู
ใช่ค่ะ พี่หนู
มีสบู่แล้วมันจะต้องมีแชมพู
แชมพูนี่ทับศัพท์ง่ายทุกคนออกเสียงตามได้แน่นอนภาษาเกาหลีเนี่ยคือคำว่า แชมพู เดี๋ยวไตเติ้ลออกเสียงให้ดูอีกรอบหนึ่งละกันคำว่า แชมพู
แชมพู มันเหมือนเป็นชะยำแล้วพูดเร็วๆใช่ไหมแชมพู
แชมพู
คุณผู้ชมลองดูนะคะแชมพูแชมพู
แชมพู
และถามไตเติ้ลเวลาพี่ไปเที่ยวแต่ละประเทศเนี่ยห้องน้ำแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีเรื่องเมาส์วัฒนธรรมต่างๆของเกาหลีมีไหม
มีเหมือนกันแล้วก็หลายๆคนที่ไปประเทศเกาหลีเนี่ยก็จะแบบตกใจเพราะว่ามันต่างจากประเทศเรา
โอ้ยังไงยังไง
คือจะเล่าให้ฟังสองอย่าง อย่างแรกเนี่ยคือว่าเวลาที่เขาเข้าห้องน้ำเนี่ยคือถ้าเป็นของเราเนี่ย ถ้าเราเปิดฝาไว้เนี่ยแปลว่า
เข้าได้
ผ่าน
เข้าได้
เข้าได้แต่ถ้าของเกาหลีเนี่ยก็คือเขาใช้เสร็จเขาจะปิดฝา
โอ้โห คนไทยไปเจอจิตใจหวั่นไหวเลยนะ
จิตใจหวั่นไหว
จิตใจหวั่นไหวนะไม่กล้าเข้าเลยนะอ๋อเป็นปกติ
ใช่เราก็อย่าไปแบบกลัวว่าแบบอุ๊ยปิดฝาคือแบบ
เข้าได้
กลัวใช่อันนี้คือเข้าได้แปลว่า
อ๋อ
ผ่านนะคะทุกคน
งั้นพี่ถาม ถ้าเกิดว่าเราไปเกาหลีอย่างเงี้ยเราเข้าห้องน้ำเสร็จเราควรจะปิดฝาด้วยใช่ไหม
ปิดก็ได้นะคะหรือปิดตั้งแต่กดชักโครกก็ได้เพื่อความแบบว่าสะอาดน้ำไม่กระดงกระเด็น
อ๋อ อ๋อได้เรื่องสุขอนามัยด้วยนะคะปิดตั้งแต่กดเลยแล้วก็ไม่ต้องเปิดมาเลยเนาะ
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนตอนไปเกาหลีเนี่ยตกใจมากเพราะว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยอาจจะมี วินาทีที่มีคนมาเคาะประตูปังปังปัง
อ้าว เขารีบเหรอเขาอยากเข้าต่อจากเราหรือยังไง
ไม่คือมันเป็นการถามของคนเกาหลีว่า มีใครอยู่ข้างในไหมคะ
อ๋อ เคาะถามเลย
เคาะถามเขาก็จะเคาะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นั่งอยู่ข้างในเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าแบบเฮ้ยข้างนอกเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เขาแค่ถาม
เคาะถาม มีคนอยู่หรือเปล่าอ๋อแล้วถ้าอยากตอบตอบยังไงอะให้พี่ตอบเป็นเสียงเลยหรือว่าพี่ต้องมีรหัส
ว่ามีใครอยู่ไหม ถ้าอยากตอบเป็นเสียงเนี่ยก็ได้หรือว่าจะเคาะกลับไปให้เขารู้ก็ได้แบบ
อ๋อ
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กมีคนอยู่ข้างในนะคะก๊อกก๊อกก๊อก
อ๋อคือถ้าเคาะมาเคาะกลับเป็นสัญญาณที่รู้กัน
เป็นสัญญาณรู้กันว่าแบบ
ว่ามีคนอยู่จ้า
มีคนอยู่จ้าห้ามเข้าจ้า
อ๋อเออดีเนาะเพราะว่าอย่างเงี้ยใช้ได้กับคนต่างชาติด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาเกาหลีเนาะมันเป็นแค่
อย่างนี้ เป็นแค่การเคาะ
การเคาะเฉยๆเคาะปุ๊บก็รู้เรื่อง ทีนี้พี่ถามเพิ่มเมื่อกี้พี่แอบมีคำศัพท์ที่แบบติดใจอยู่อยากรู้เพิ่มแล้วไตเติ้ลยังไม่ได้บอกมาแปรงสีฟันพูดยังไงอะ
แปรงสีฟันภาษาเกาหลีเนี่ยคือคำว่าชิดโซล
หือ
ชิดโซล
ชิดโซล ชิดโซล
ทุกคนลองพูดพร้อมกันนะคะ
ชิดโซล
ชิดโซล
ชิดโซลมีแปรงสีฟันแล้วเราจะขาดคู่ของเขาไปไม่ได้นั่นก็คือ
ชิดโซล นั่นก็คือ
ยาสีฟันค่ะ
โอเค ยาสีฟันเนี่ยภาษาเกาหลีคือคำว่าชียัก
เชียก เชียก
ชียัก ทุกคนลองพูดอีกครั้งนะคะ
เชียก
ชียัก
ชีอยากจำไว้ใช้คู่กันได้เนาะชิโซลกับชีอยากเป็นของคู่กันลองใช้ได้ดู
ชียัก
แล้วถ้าอยากพูดเป็นประโยคล่ะคะไตเติ้ลสมมุติพี่ไปแล้วพี่อยากถามเอาง่ายๆเลยอันนี้ต้องได้ถามถามทุกที่ไปทุกประเทศถามทุกที่ห้องน้ำอยู่ไหน
เป็นคำถามที่แบบเราใส่ acting นิดนึงสมมติด่วนด่วน
ล้นลานแล้วค่ะล้นลานแล้วค่ะพูดว่ายังไงเอ่ย
แบบ 화장실 어디예요? เล่นใหญ่ไหม
acting ดีมาก acting ดีมากเนี่ยยังไม่ต้องฟังออกก็รู้แล้วว่าเดือดร้อนมาก
<laughs>
화장실 어디예요ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
화장실 어디예요 ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
ใช่ค่ะก็ฮวาจังชีก็คือห้องน้ำเนาะฮวาจังชีที่เราสอนไปแล้วแล้วก็ออดิเอโยก็คืออยู่ที่ไหน
อ๋อ 어디예요 แปลว่าอยู่ที่ไหนแล้วถ้าเกิดอันนี้เป็นสถานการณ์ที่เราแบบว่า ถามหาเนาะห้องน้ำอยู่ไหนแล้วถ้าเกิดเป็นสมมุติว่าอยู่ในห้องเรียนไม่สามารถเดินลุกออกไปเองได้อย่างเงี้ยจะขอแบบ선생님ขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะพูดว่ายังไงได้เอ่ย
ก็เราสามารถบอกว่ามันเป็นประโยคสมมติภาษาไทย
อือหือ
ก็คือขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะก็สามารถใช้คำว่า
อืม
화장실 좀 갔다 올게요 ยาวนิดนึง
ไม่นิด
<laughs> โอเคยาวมากเลยเหรอโอเคโอเค
แต่ฟังอีกที ยาวมากสำหรับพี่คือยาวมากแต่อีกทีนึงได้
화장실 좀 갔다 올게요
화장실ก็คือห้องน้ำ
อืม
จุ่มก็
จมแบบนิดนึงแป๊บนึงนิดหน่อย
นิดนึงขอนิดนึง 갔다 올게요ถูกไหม
갔다 올게요
갔다 올게요
อืม
ก็คือขอ
ขอไปเข้าห้องน้ำแบบสักครู่เดี๋ยวจะกลับมา
ไปเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่ง ลองให้เดี๋ยวลองให้คุณผู้ชมพูดตามสักครั้งหนึ่งดีกว่า ไปพร้อมๆกันนะคะไป
화 장 실 좀
화장 실 좀
갔 다 올 게 요
갔다 올게 요 ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งได้ไหมคะ
เข้าห้องน้ำ อีกรอบไหมประโยคนี้ยากนิดนึง
ยากอาจจะต้องย้ำหลายทีนิดนึง
เน้นย้ำเน้นย้ำ 화 장 실 좀
화장 실 좀 갔 다 올 게 요ทีนี้ไตเติ้ลมีอะไรอยากแนะนำพี่อีกไหมในการจะไปเที่ยวเกาหลีในเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำ
갔 다 올 게 요 มีที่หนึ่งคิดว่าพี่ต้องแบบ ชอบต้องประทับใจแน่นอน สิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่าจิมจิบัง
จิม ทำไมชื่อเหมือนร้านอาหารเลย จิมจิบัง
หมายจิมจิบัง
จิมจิบัง
หรือว่าโรงอาบน้ำสาธารณะ
อ๋อเคยเห็นในรายการหรือว่าที่ในซีรีส์ก็มีไปอาบน้ำสาธารณะกันอ๋อ่เขาเรียกว่า
เคยเห็นไหม อืม ใช จิมจิบัง
จิมจิบัง
คือที่เนี่ยมันก็จะมีเหมือนบริการหลายอย่างเนาะก็คือมีห้องอาบน้ำมีซาวน่ามีแบบ ที่ทำให้เราแบบผ่อนคลายหลายๆอย่าง
อุ้ยดูสบายอ่ะ ดูสบายดู
ใช่
แค่ฟังพี่ก็
แค่คิด
ตัวอุ่นแล้วเนี่ยนอน
อยากจะไปแช่น้ำนิดนึง
เล่นน้ำใช่
นี่เราไปแช่น้ำกันเลยได้ไหม
เราไปไหมเดี๋ยวเราไปซาวน่าอะไร
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อบควันอะไรกันไม่ได้เนาะเราต้อง
ไม่ได้เรา
ถ่ายให้เสร็จก่อน
ก็คือถ้าทุกคนไปที่จิมจิบังเนี่ยเขาก็จะให้แบบว่ากุญแจล็อกเกอร์มาผ้าขนหนูต่างๆเนี่ยเราก็เหมือนเอาของไปเก็บเนาะแล้วก็สามารถไปใช้บริการข้างในได้เลยแต่ว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าวัฒนธรรมของเขาเนี่ย เขาต้อง แก้ผ้าในการไปแช่น้ำนิดนึงนะคะเปลือยนิดนึงค่ะ
เปลือยเลยเหรอ เปลือยเลย
ใช่ค่ะเปลือย
แต่เป็นเรื่องปกติของเขาเนาะเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วก็เข้าไป
ใช่ค่ะ
พี่อาจจะต้อง
อืม
ทำใจนิดนึงแต่คิดว่าน่าลอง
อืม อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตลองไปจิมจิบังแล้วเขามีอะไรอย่างอื่นอีกไหมแต่นอกจากมีให้
ใช่
อาบน้ำพี่เคยเห็นซีรีส์บางเรื่องเขาแทบจะนอนค้างที่นั่นเลยมีคำถามว่ามันนอนค้างได้หรอ
มี นอนได้
นอนได้
คือเขาจะเหมือนมีเป็นแบบว่าที่กว้างๆให้คนมาแบบนอนพักผ่อนพลิกตัวกลิ้งตัวไปตัวมาอย่างงี้สบายแถมยังแบบว่ากินได้ด้วยแบบไข่ต้มอะไรในนั้น
นอนได้เลย มีไข่ต้มมีขนมบริการ
ซื้ออาจจะ
เข้าไปกินได้อ๋อเข้าไปซื้อเข้าไปกินได้เอาละพี่เจอสถานที่ที่พี่จะต้องไปแล้วก็คือจิมจิบัง
ซื้อเนี่ยแหละกินได้
เจอกันจิมจิบังน้ำอุ่นๆขนมและไข่ต้มค่ะวันนี้ขอบคุณไตเติ้ลมากที่มาแบ่งปันความรู้ให้พี่นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้านะคะคุณผู้ชมเราจะไปจิจ๊ะเจาะแจะเรื่องอะไรและมีคำศัพท์คำไหนที่น่ารู้อีก ติดตามชมได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือช่อง ETV ค่ะถ้าคุณผู้ชมรับชมไม่ทันนะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv ค่ะวันนี้2ซีน่ารักน่ารักต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
감 사합 니 다.
คำสามิดา